สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States. เมื่อคืนนี้เราพักกันที่ 56 ใน area ที่ไม่ไกลจากที่นี่นัก เมื่อเราได้รับทราบจากสองสามีภรรยาที่เราร่วมแคมป์กับเขาเมื่อคืน ว่าที่นี่สวยงามมาก เราจึงออกเดินทางมาไม่ไกลจากที่เดิมนัก เราก็มาเห็นธรรมชาติที่สวยงาม เป็นสถานที่ที่อยู่ริมลำธาร บางช่วงของน้ำเป็นเหมือนน้ำตก น้ำที่นี่ใสแจ๋ว ตรงไหนที่ลึกๆหน่อยก็จะออกเป็นสีน้ำเงิน เราเลือกและตกลงปรงใจแน่นอนว่า คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่แหละ แคมป์แห่งนี้เรียกว่า Barkshed Camp ซึ่งอยู่ใน Ozark St. Francis National Forest ที่เดียวกัน เป็นสถานที่แสนสวยงาม และเมื่อกลับมาแวะเข้าไปดูในเว็บไซต์ มีสถานที่ใกล้ๆอีกมากมาย และมีบางส่วนที่เป็นน้ำตกสูง รวมทั้งมีน้ำลึกๆด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปเราบอกแล้วว่า เราไม่เคยวางแผนหรือ search หาข้อมูลอะไรล่วงหน้ามากนัก เราก็เลยได้ไปเจอแค่นี้แหละ แต่แค่นี้ก็แสนสุขใจสถานที่แห่งนี้สวยงาม ประทับใจมาก แต่เราต้องเสียค่าธรรมเนียมที่นี่ ที่นี่มีสาธารณูปโภคให้เราอย่างหนึ่ง คือห้องน้ำที่ใช้สำหรับขับถ่าย ซึ่งก็สะดวกไปอีกอย่างหนึ่ง เราไม่ต้องเตรียมกระป๋องถุงพลาสติก และฝาทั่วส้วมพิเศษมาใช้ในวันนี้ เมื่อเราไปยังที่จ่ายเงินเราก็ได้พบว่า เราเป็น senior ที่เสียค่าธรรมเนียม 1 แคมป์2คนเพียง1เหรียญ50 เซนต์เท่านั้นเอง การเสียค่าธรรมเนียมที่นี่สะดวกสบายและไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยต้อนรับหรือรับเงินจากเรา เพียงแต่เราหยิบแบบฟอร์มในกล่องออกมากรอกข้อความทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็เอาเงินใส่ไปในซอง และจะมีที่เป็นเสามีฝา ไม่มีฝาแต่เป็นรู ซึ่งเราจะต้องเอาซองเนี้ยใส่เข้าไปในรูช่องนั้น นี่คือซองที่เราหยิบออกไป ส่วนเสายาวๆต้นนี้แหละที่มีรูนั่นแหละ เอาเงินหยอดลงไป แค่นี้ก็จบ เรามีเงินไม่พอเราก็จ่ายมากกว่าได้ ไม่มีการว่าอะไรกัน เพราะแค่1เหรียญ50ถือว่าน้อยมากสำหรับคนที่นี่ และเงินจำนวนนี้ก็ใช้สำหรับทำประโยชน์ และนำไปพัฒนาป่าเหล่านี้ได้อีกด้วย ซึ่งนอกเหนือจากงบประมาณที่รัฐบาลจ่ายให้ใน ทุกๆ National Park แล้ว เงินส่วนนี้ทางการก็นำไปใช้จ่าย ซึ่งไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่สำหรับบรรดานักท่องเที่ยว นักแคมปิ้งอย่างเราแล้ว เราก็ยินดีที่จะเสียเงินจำนวนนี้ เดินต่อขึ้นมาข้างบนเพื่อสำรวจพื้นที่ก่อนที่เราจะทำการกางเต็นท์หรือทำเต็นท์ท้ายรถและทำที่พักถาวรที่เราจะค้างคืนนี้ เมื่อเราเดินขึ้นไปบนเขาเราก็ได้พบสถานที่แบบนี้ เงียบสงบมากในช่วงที่เราเข้ามาถึง ไม่มีนักท่องเที่ยวแม้แต่คนเดียว เราก็ยังนึกอยู่สถานที่แห่งนี้มันน่ากลัวเนาะ แต่ที่นี่บอกได้เลยว่าปลอดภัย ปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้เราได้เรียนรู้ว่าสถานที่แบบนี้แหละเป็นที่ที่เราชอบ ไม่มีผู้คนนู้นมองเห็นรถของเราจอดอยู่ตรงนั้น เราเดินสำรวจจนทั่วและพร้อมที่จะออกไปเดินออกกำลังกายกันเมื่อเราทำทุกนี่ Barkshed Forest Camp มีป้ายบอก คุณลุงได้เวลาสะดวกก็ออกไปเอาเบ็ดไปด้วยไปตกปลา เราไม่ได้ตกเพื่อเป็นทางการ ไม่ได้ตกเพื่อเอาเขามากินหรือจะฆ่าพวกปลาเหล่านี้ ลองตกดูว่าจะติดไหมสักตัวหนึ่ง ปรากฏว่าคุณลุงก็ได้ตัวหนึ่ง เมื่อได้มาเราก็รีบแกะเขาแล้วก็ปล่อยเขาลงน้ำไป น้ำที่นี่ไม่ค่อยลึก เพราะฉะนั้นปลาตัวใหญ่ๆก็ไม่มีให้เราเห็น ในขณะที่คุณลุงกำลังเพลิดเพลินกับการตกปลาอ้อสะพานข้างหลังนู่นน่ะสวยเนาะ เมื่อก่อนเนี้ยก็จะเป็นสะพานที่สามารถขับรถเข้าไปในป่าได้ แต่ตอนนี้ทางการเขาปิดสะพาน ห้ามรถเข้า เอาที่กั้นมากั้นไว้ แล้วก็ให้ประชาชนที่แวะมาเที่ยว สามารถเดินขึ้นไปและเดินเข้าไปยังในป่าได้ ซึ่งเรียกว่าเป็นเทรล คือทางเดินที่สามารถเข้าไปเยี่ยมในป่า เข้าไปท่องในป่า หรือเข้าไปปีนเขาได้นั่นเอง ที่เห็นบินกันขวักไขว่บนท้องฟ้านั่นแหละนกแร้ง นกแร้งเมื่อได้กลิ่นซากศพ พวกเขาก็จะมาบินวนและคอยตามกลิ่นไป เพื่อจะได้ไปกินซากนั้น น่าจะมีตัวอะไรตายอยู่ใกล้ๆนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหน เพราะไม่ใช่นกแร้ง <laughs> ในตอนบ่ายแก่ๆ หลังจากเราทำเรื่องเต็นท์เรียบร้อย เราสองคนก็บอกว่าเราควรจะเข้าไปเดินออกกำลังกายกันในเทรลนะ เราแพ็คขนมและน้ำใส่ backpack ของเรา แล้วก็พากันเดินลึกเข้าไปในป่า มันจะไม่หลงหรอก เพราะว่าในป่าจะมีทางเดินเล็กๆ ที่เป็นร่องรอยรอยเท้าของคน และในป่าแถบนี้เป็น National Park จะมีการดูแล สำหรับคนที่เข้าไปในป่า เพราะว่าจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ รวมทั้งจะมีพวกที่เรียกว่า backpacker เขาสามารถเดินกันได้เป็น 10 20 30 40 ไมล์จากป่าด้านหนึ่งไปยังป่าอีกด้านหนึ่ง พวกนี้ก็จะเดินผ่านมาเส้นนี้ด้วยเช่นกัน เมื่อคืนนี้มีพวก backpacker 3 คู่ได้แวะมาที่นี่ และพวกเขาก็ซักเสื้อผ้าแขวนกันไว้ตามริมพุ่มไม้นู่นไง สายและเขายังไม่ตื่น เพราะว่าเขานอนกันดึก เราสองคนตื่นกันแต่เช้ามานั่งชงกาแฟทานกัน ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปยังแคมป์ต่อๆไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาชม การใช้ชีวิตของเราสองตายายที่ในชนบทของสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ เราจะไปยังแคมป์ไหนต่อๆไป สนุกสนานสวยงามแค่ไหน แวะมาเจอกันได้สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดี ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ See you again tomorrow. Have a great day. Bye bye.